จีนนะครับออกนโยบายเพื่อมากระตุ้นเศรษฐกิจทางด้านอสังหาริมทรัพย์ Country Garden ซึ่งเป็นบริษัทอันดับหนึ่งอสังหาริมทรัพย์ของจีนเองเนี่ยคาดการณ์นะครับว่าบริษัทเนี่ยอาจจะขาดทุนถึง หกพัน ถึง เจ็ดพัน ล้านเหรียญสหรัฐ ตัวเลข Retail Sale หรือว่ายอดค้าปลีกทางฝั่งสหรัฐพุ่งขึ้นมาที่ สามจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ส่งผลให้ตลาดเนี่ยฮะเริ่มมองว่าเฟดอาจจะมีโอกาสปรับขึ้นอีกครั้งหนึ่งสวัสดีครับคุณผู้ฟังยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ The Treasury Talk นะครับวันนี้ผมบอสธาราวิทย์ประโยชน์วิบูลย์วันนี้บอสนะครับจะมาอัปเดตสถานการณ์ต่างๆที่เกี่ยวข้องกับค่าเงินและอัตราดอกเบี้ยเช่นเคยครับ สำหรับที่ผ่านมานะครับเราอาจจะต้องเกาะติดสถานการณ์ทางฝั่งสหรัฐเพราะเราเห็นได้ว่าตัวเลขเงินเฟ้อตอนนี้ต่ำกว่าตัวเลขที่คาดการณ์นะครับแล้วก็ตัวเลข Retail Sale ที่เพิ่งออกมาเนี่ยก็ยังสูงกว่าที่นักวิเคราะห์เขาประเมินไว้นะครับเดี๋ยวนี้บอสจะมาเล่าให้ฟังครับว่าตัวเลขสองตัวนี้จะมีผลเอฟเฟกต์ไงกับการตัดสินใจของเฟดที่จะขึ้นดอกเบี้ยในอนาคตข้างหน้านี้นะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นจากตัวเลขเงินเฟ้อกันก่อนนะครับตัวเลขเงินเฟ้อเนี่ยของเดือนกรกฎาคมนะฮะออกมาอยู่ที่ สามจุดสองเปอร์เซ็นต์ เป็น year on year เทียบกับเวลาช่วงนี้ในปีก่อนซึ่งถือว่าตัวเลขตรงนี้เนี่ยต่ำกว่าตัวเลขที่คาดการไว้แต่บอสอยากจะบอกว่าตัวเลขตรงนี้เนี่ยเกิดจากการเปรียบเทียบเมื่อเวลานี้ในช่วงปีก่อนเนี่ยซึ่งช่วงปีก่อนในเวลานี้เนี่ยฮะราคาน้ำมันเนี่ยยังอยู่ในเลเวลที่ค่อนข้างสูงนะครับถึงแม้ว่าราคาน้ำมันเนี่ยจะมีการปรับตัวค่อยๆลดลงในช่วงปีก่อนในเวลานี้นะครับบอสเลยจะบอกว่าตัวเลขเนี่ยมันต่ำกว่าก็จริงแต่ว่าอาจจะเกิดจาก base ที่มันค่อนข้างสูงนะครับนั้นมันก็อาจจะตีความได้ว่าอาจจะยังไว้ใจไม่ได้ว่าเงินเฟ้อตอนนี้ยังอยู่ในเลเวลที่ค่อนข้างโอเคแล้วนะครับและอีกปัจจัยหนึ่งคือเฟดเนี่ยก็ตั้ง benchmark ไว้ที่ สองเปอร์เซ็นต์ ซึ่งตอนนี้ก็ยังถือว่าสูงกว่านั่นก็เลยมีโอกาสที่ทำให้ตลาดเนี่ยเริ่มมองว่าในอนาคตเฟดยังมีโอกาสนะครับที่จะขึ้นดอกเบี้ยต่อนะครับเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยตลาดมีการมองว่าน่าจะมีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยเร็วๆนี้ใช่ไหมฮะแต่ว่าจากตัวเลขในปัจจุบันเนี่ยอาจจะสามารถ imply ได้ว่าเฟดยังมีโอกาสที่จะขึ้นต่ออีกครั้งหนึ่งนะครับในช่วงระยะเวลาของปีนี้ส่วนอีกตัวเลขตัวหนึ่งครับคือตัวเลข Retail Sale หรือว่ายอดค้าปลีกนะครับในเดือนกรกฎาคมเนี่ยตัวเลขเนี่ยพุ่งขึ้นมาที่ สามจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับถือว่าสูงกว่าตัวเลขที่คาดการไว้ค่อนข้างเยอะจริงๆเนี่ยตัวเลขที่มันสูงขนาดนี้ฮะมันได้แรงหนุนมาจากยอดขายออนไลน์จากตัวในวันที่ Amazon Prime Day นะครับซึ่งหลายฝ่ายของเฟดเองเนี่ยเขาก็ประเมินนะครับว่าการประชุมเฟดในช่วงสัปดาห์นี้นะครับวันที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า สิงหาคมเนี่ยจะมีการประชุมที่ Jackson Hole เนี่ยครับทางตลาดเองเนี่ยเขาก็ติดตามนะครับว่าทางคุณเจอโรม พาวเวลเนี่ยจะให้สัมภาษณ์ว่ายังไงว่าการขึ้นดอกเบี้ยครั้งต่อไปเนี่ยมีโอกาสมากน้อยสักเพียงไหนนะครับและการประชุมอีกครั้งหนึ่งในเดือนพฤศจิกายนเนี่ยตลาดเนี่ยฮะเริ่มมองว่าเฟดอาจจะมีโอกาสปรับขึ้นอีกครั้งหนึ่งอีก ยี่สิบห้า basis point นะครับยังไงก็ตามครับเดี๋ยวเราต้องมาติดตามดูว่าสถานการณ์ของเฟดหลังจากนี้จะเป็นยังไงคราวนี้กลับมาที่ฝั่งพี่ใหญ่ประเทศจีนละกันนะครับตอนนี้เนี่ยทางการจีนนะครับก็มีการออกนโยบายเพื่อมากระตุ้นเศรษฐกิจของเขาโดยเฉพาะทางด้านอสังหาริมทรัพย์ซึ่งเวลานี้ในช่วงปีก่อนตัว Evergrande เนี่ยก็ถือว่าเป็นบริษัทหนึ่งที่ค่อนข้างใหญ่แล้วก็มีการถูก default ไป นะครับตอนนี้เนี่ยตัว Country Garden ซึ่งเป็นบริษัทอันดับหนึ่งอสังหาริมทรัพย์ของจีนเองเนี่ยก็มีการคาดการณ์นะครับว่าบริษัทเนี่ยอาจจะขาดทุนถึง หกพัน ถึง เจ็ดพัน ล้านเหรียญสหรัฐ แต่ถ้าเรายังจำกันได้นะครับช่วง Evergrande ที่เขา default ไปเนี่ยเขาเกิดจากที่ว่าหนี้สินเขาเนี่ยมากกว่า asset ที่เขามี ซึ่งสำหรับตัว Country Garden เองในปัจจุบันนี้นะครับเขามี asset ยังมากกว่าหนี้สินอยู่ แต่ก็มีความเสี่ยงที่จะล้มละลายได้เหมือนกัน ซึ่งตอนนี้นะครับตัวราคาหุ้นของตัว Country Garden เองเนี่ยก็ได้มีการปรับตัวลดลงมาถึง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับและปัจจัยของอสังหาริมทรัพย์ตัวนี้เนี่ยก็ยังส่งผลให้ตลาดหุ้นทางฝั่งฮ่องกงไม่ว่าจะเป็นฮั่งเส็ง Index หรือว่าฮั่งเส็ง Mainland Property Index เนี่ยปรับตัวลดลงราวๆ สี่เปอร์เซ็นต์ ซึ่งเมื่อ สอง สัปดาห์ก่อนเนี่ยก็ลงไป สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ยังถือว่า Country Garden เนี่ยถือเป็นยักษ์ใหญ่แล้วก็ทำให้ตัวตลาดหุ้นทางจีนเองและทางฮ่องกงเนี่ยปรับตัวลดลงค่อนข้างเยอะนะครับซึ่งทาง เจ พี Morgan เองเนี่ยเขามีการปรับลดระดับคำแนะนำการซื้อลงนะครับแล้วส่วนตัวของบริษัทเองเนี่ยก็มีออกมาพูดนะฮะว่าการที่จะต้องมาจ่าย bond payment ในครั้งถัดไปเนี่ยโอกาสที่เขาจะ default เนี่ยก็คือยังมีอยู่นะครับเอาละครับกลับมาที่ฝั่งประเทศไทยกันบ้างนะครับแล้วก็จะเห็นได้ว่าทางกนง.เองนะครับก็มีมติเอกฉันท์ที่จะปรับอัตราดอกเบี้ยขึ้นอีก ยี่สิบห้า basis point นะครับหรือ ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ซึ่งตอนนี้เนี่ยเลเวลอยู่ที่ สองจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเหตุผลในการขึ้นครั้งนี้เนี่ยอีเวนต์ว่าเงินเฟ้อเนี่ยมีการปรับลดลงใช่ไหมครับแต่ว่าอัตราเงินเฟ้อพื้นฐานเนี่ยยังมีแนวโน้มที่ทรงตัวแล้วก็ยังอยู่ในระดับที่สูงกว่าปกติอยู่นะครับการตัดสินใจขึ้นดอกเบี้ยในครั้งเนี่ยครับเป็นการควบคุมเงินเฟ้อให้อยู่ในกรอบนะครับแล้วก็สร้างเสถียรภาพทางเศรษฐกิจเนี่ยให้มีความสมบูรณ์ขึ้นในระยะยาวนะครับเอาละครับสำหรับความเคลื่อนไหวของตลาดการเงินรอบโลกในสัปดาห์นี้นะครับมีสรุปประเด็นสำคัญทั้งหมดเนี่ยอยู่สามประเด็นหลักๆประเด็นแรกเนี่ยคือเงินเฟ้อทางสหรัฐเนี่ยถึงแม้ว่ายังต่ำกว่าตัวเลขที่คาดการณ์แต่ว่าตัวเลขการค้ายอดปลีกหรือว่าตัวเลข Retail Sale เนี่ยก็ยังสูงกว่าเกินคาดซึ่งก็อาจจะส่งผลให้เฟดเนี่ยอาจจะมีขึ้นอัตราดอกเบี้ยเร็วๆนี้อย่างที่สองเนี่ยตัว Country Garden อสังหาริมทรัพย์ของจีนเนี่ยโอกาส default เนี่ยก็คงยังมีอยู่ซึ่งอาจจะต้องติดตามกันว่า Country Garden เนี่ยจะส่งผลกระทบยังไงกับอสังหาริมทรัพย์ในจีนนะครับแล้วก็ประเทศเพื่อนบ้านและอย่างสุดท้ายนะครับกนง.ก็มีการปรับอัตราดอกเบี้ยขึ้นอีก ยี่สิบห้า basis point เพื่อสร้างสมดุลทางเศรษฐภาพทางการเงินของทางประเทศนะครับคุณผู้ฟังสามารถติดตามกระแสข่าวรายการของเราได้ในเช้าวันจันทร์ที่หนึ่งและสามของทุกเดือนนะครับผ่านทาง Facebook Fanpage แล้วก็ YouTube ทาง Bangkok Bank SME สำหรับวันนี้นะครับบอสขออนุญาตลาไปก่อนสวัสดีครับ